อำเภอบางระกำค่ะ ในพื้นที่บางระกำเนี่ยในทุกๆปีนะคะเขาก็จะมีในเรื่องของประเพณีลงแขกเกี่ยวข้าว แต่ก่อนหน้านี้เนี่ยได้สูญหายไปค่อนข้างจะนานแล้วนะคะ ทางด้านของอบต.ปักแรดค่ะ ที่ของอำเภอบางระกำเนี่ยก็ได้มีการนำประเพณีแบบนี้กลับมาฟื้นฟูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งก็เป็นที่ถูกใจของบรรดาแม่ๆทั้งหลายนะคะ ผู้เฒ่าผู้แก่ที่อยู่ในพื้นที่ด้วยนะคะ เพราะว่าได้เห็นความรักความสามัคคีของคนในชุมชนอีกครั้งหนึ่งค่ะ ที่บริเวณนาข้าวดงมะไฟหวานหมู่ที่ 5 ตำบลปลักแรด อำเภอบางระกำ จังหวัดพิษณุโลกนะคะ นายพัชรพลมั่นปาน นายอำเภอบางระกำ ก็ได้เดินทางไปเป็นประธานในการเปิดโครงการประเพณีลงแขกเกี่ยวข้าว เกี้ยวสาวปลักแรด เพื่อที่จะสืบสานแล้วก็อนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมประเพณีลงแขกเกี่ยวข้าว ซึ่งก็เป็นวิถีชีวิตอันดีของเกษตรกรชาวนามาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษ แล้วก็มีการเสริมสร้างความสัมพันธ์ความรักความสามัคคีของคนในชุมชนในหมู่บ้านด้วยค่ะ
ค่ะและทางด้านของนางสาวสนิชาเพชรแก้วนะคะท่านนายกเทศมนตรีตำบลปักแรดเนี่ยท่านก็บอกว่าในอดีตพื้นที่ของตำบลปักแรดเองจะมีหญิงสาวหน้าตาดีนะคะมาช่วยลงแรงใช้เคียวเกี่ยวข้าวทำให้ชายหนุ่มจากหมู่บ้านหรือว่าพื้นที่อื่นๆใกล้เคียงนะคะพอทราบข่าวเนี่ยก็จะมาช่วยลงแรงเกี่ยวข้าวใช้โอกาสนี้เกี่ยวหรือว่าจีบหญิงสาวไปพร้อมๆกันนะคะ
ค่ะ
จึงเป็นที่มาของกิจกรรมลงแขกเกี่ยวข้าวเกี้ยวสาวปักแรดค่ะนี่คุณเจตเลิศจรุนวิทย์ผู้สื่อข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปนะคะ
ลงพื้นที่ไปแล้วไม่พอคุณโชว์ด้วย โชว์เกี่ยวข้าว
ค่ะ
คนสมัยนี้ก็ทำได้เหมือนกันนะคะ
นี่ ค่ะ
และที่สำคัญเลย คุณรู้ไหมนายกอบต.ปลักแรดเป็นสาวสวยอายุยังไม่ถึง
อืมค่ะ
40 ปีด้วยนะคะ เอางานประเพณีแบบนี้มาฟื้นฟู เพราะอยากให้พี่น้องในชุมชนเนี่ยนะคะ แล้วก็เด็กๆสมัยใหม่เนี่ยได้มีการเรียนรู้วัฒนธรรมประเพณี แล้วก็สืบสานประเพณีที่ดีงามอย่างนี้เอาไว้นะคะ จนตราบชั่วลูกสืบหลานที่สำคัญเลยคุณผู้ชมคะ สาวปลักแรดเนี่ยบอกได้เลยว่าเสียงดีเสียงใสร้องเพลงเพราะโดยเฉพาะเพลงไทยรำวงมาตรฐาน
ค่ะ อา
เพลงฉ่อยต้องบอกว่าสุดยอดจริงๆเลยค่ะ
ค่ะ
ก็นับว่าเป็นในเรื่องของความรักความสามัคคีของคนในชุมชนนะคะ เป็นการลงแขกเกี่ยวข้าว เขาเรียกว่าเอามื้อ
เอามื้อค่ะ
นะ เมื่อก่อนก็จะมีการมาลงแขกเกี่ยวข้าวรวมกลุ่มกันแบบนี้แหละนะ แต่ปัจจุบันเนี่ยรถเกี่ยวเกี่ยวปืดปืดปืดก็เสร็จแล้วไงคุณ
ค่ะ ใช่ก็ไม่ค่อยจะมีประเพณีแล้วก็วัฒนธรรมแบบนี้นะคะซึ่งในเทศกาลเกี่ยวข้าวแบบนี้เขาก็จะมีประเพณีวัฒนธรรมอีกอย่างหนึ่งก็คือการร้องเพลงเพลงเกี่ยวข้าวนั่นเองที่ทำให้เด็กรุ่นใหม่แล้วก็รุ่นหลังอย่างพวกเรานะคะได้รับชมกันค่ะ